น้องมดเพิ่งมีเวลามาตัดคลิปบรรยากาศที่คาเฟ่มาให้ดูกันค่ะ มีอีกเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดค่อยๆทยอยลงให้พี่ๆน้องๆหลายท่านนะคะ
มีค่ะ
บอกว่าให้น้องมดเก็บภาพบรรยากาศที่คาเฟ่มาให้ดูกันหน่อยคิดถึงแล้วได้เลยค่ะนี่น้องมดนะคะ
ได้
ก็จะชงชาไปให้พี่ๆช่างได้กินกันพี่ๆช่างแต่ละคนนะคะน่ารักมากๆค่ะ
การ
ช่วยงานน้องมดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็อยู่กันทั้งปีเดี๋ยวทำลานจอดรถเสร็จนะคะ
ปีเลย
เดี๋ยวจะทำห้องขนมกันต่อพี่ๆบอกว่าลานจอดรถนี่ยังไม่เคยทำเลยนะคะ
พี่ๆค่ะ
อันนี้เป็นโครงสร้างครั้งแรกที่เคยทำเลยค่ะ แล้วก็โครงสร้างของคาเฟ่ก็เพิ่งทำครั้งแรกเลยนะคะบอกว่าชอบเลยค่ะ
พี่ๆบอก
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำออกมาสวยเลยนะคะหน้าคาเฟ่ก็มีลูกค้ามาเยอะเลยค่ะ ด้านหลังคาเฟ่นะคะ ก็จะมีฟาร์มไก่เล็กๆค่ะน้องมดนะคะ ก็พาน้องๆนะคะ มาเก็บไข่ไก่มาหาซื้อหน้าไข่ของชำแล้วนะคะ
ไก่
แต่ว่าไข่ไก่หมดค่ะน้องมดก็เลยพามาเก็บสดๆแบบนี้เลยน้องๆก็ได้ทำกิจกรรมด้วยค่ะ
นะคะ
แล้วก็ได้ไข่ไก่สดๆนะคะ เอากลับไปกินที่บ้านฟาร์มนี้น้องไก่มีประมาณ
บ้าน
48 ตัวนะคะ ก็ไข่น้องมด 46 47 ได้เยอะมากเลยนะคะ
ฟอง
แล้วก็ไข่สมบูรณ์ทุกฟองเลยค่ะ แล้วก็ไข่น้องไก่นะคะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยพาเก็บไข่เสร็จนะคะน้องมดก็มาช่วยน้องๆที่คาเฟ่ค่ะมาอบขนมนะคะ ส่วนน้องๆนะคะ ก็มีหน้าที่ทำน้ำไปเดี๋ยวรอห้องทำขนมเสร็จนะคะ
ไป
จะมีเมนูขนมให้กินอีกเยอะเลยทางร้านนะคะ
ทางค่ะ
ไม่หยุดพัฒนาแน่นอนค่ะ พี่ๆรอชมกันได้เลยนะคะคาเฟ่น้องมดก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ
คะ
แต่ถ้าได้มารับรองอบอุ่นแน่นอนค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ พี่ๆไม่รู้จะไปไหนนะคะ แวะมาที่คาเฟ่น้องมดได้ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ยิน
ที่สวนผึ้งก็บรรยากาศดีนะคะร้านอาหารก็อร่อยแล้วก็มีคาเฟ่ให้ไปเที่ยวอีกเยอะเลยแล้วก็พี่ๆทีมงานแมคโครนะคะ
พี่หวาน
ก็มาเยี่ยมด้วยค่ะพี่หวานเอาขนมคุกกี้มาให้อร่อยมากขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องมดเองก็วุ่นค่ะ
มาก ค่ะ
เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากพี่ๆแต่ยังมีคลิปบรรยากาศที่คาเฟ่อีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวน้องมดจะทยอยลงให้มีพี่ๆหลายท่านนะคะ
กัน ค่ะ
กลับมาซ้ำค่ะบางท่านนะคะ มา 3-4 รอบเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วชื่นใจพร้อมพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนน้องไก่ที่ฟาร์มนะคะ
ค่ะ น้องค่ะ
ก็อารมณ์ดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยที่นี่ก็เป็นฟาร์มตัวอย่างเล็กๆนะคะ
ค่ะ
พี่ๆได้มาศึกษาแล้วก็มาดู
เผื่อค่ะ
พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากเลี้ยงนะคะ 20 ตัว 30 ตัวได้ส่วนในคาเฟ่นะคะน้องมดก็พยายามปรับปรุงมุมต่างค่อยๆเป็นค่อย
เลยค่ะ ค่อย
ๆ ไปนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ